สวัสดีครับ ผมน้องไทเกอร์ปัญญาด้วยครับ มื้อนี้กับบ่ได้อัดวิดีโอมาโดนเลยนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาได้อัดวิดีโออีกครั้งด้วยครับ น้องไทเกอร์สิพามากินขนมด้วยครับ ขนมชื่อว่าแอนตี้แอนด้วยครับ นี่ อันนี้ กินน้ำตาลนิดหน่อย อันนี้น้ำตาล โอ้ แป้งหรือน้ำตาลเนี่ย กับบักนาว ชื่นใจชื่นใจ กับ ลูกบอลชีสแต่โบโบแมนชีสนะครับ เหมือนเป็นช็อกโกแลตโกโก้พวกเนี้ย เดี๋ยวหน่อยไทเกอร์จะพามากินด้วยครับ อืม แซ่บบักคักเลย อร่อย อืม อร่อยครับ ติดคอ เออ อืม นี่กลมๆเลยฮะ อืม อร่อยครับ อร่อยแซ่บอีหลี ขอบคุณอืม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพลงของน้องไทเกอร์กันนะครับ ชื่อว่าเพลงกันแล้วแต่ไทเกอร์ปัญญานะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ฮักผมหน่อยๆแต่ฮักผมล้นๆเลยครับ